จะไปเปลี่ยนทำไม
ได้ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก็
โอ้วันนี้ผมจะอยู่ยันตีสามตีสี่ครับ
ยันว่าง
คลิปนี้นะครับ
อ่าขอเอาสักขวดเลยครับ
ยินดีต้อนรับเข้า
มาเตยให้
ผู้ใจดีครับ
สู่คลิป
ให้ให้ให้
Vios Channel Vios Channel ก็วันนี้ก็
แบรนด์แบรนด์
ผู้ใหญ่ใจดีครับ
เอาแบรนด์เป็นสีน้ำเงินเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ มาเลี้ยงน้ำครับทางร้านฮะน้ำทางร้านของ
เอาเอาซุปไก่นะข้างบนเนาะ
ช่องพ่อแม่มาต่อยฮะพ่อแม่มาต่อย
ขอบพระคุณใจใจดีครับคืนนี้ผมจะอยู่ให้ดึกเลยครับ
นะ
ขอบพระคุณครับ
นะฮะวันนี้ก็
ครับ
ให้สมกับท่าน
ครับเมื่อกี้ไม่กล้าหยิบครับคือใจ
เลี้ยงน้ำนะเลี้ยงน้ำกาแฟ
มากเลย
แกบอกหยิบได้ทุกอย่าง
กาแฟขนมนะ
ครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะครับขอให้
เลี้ยงน้ำกาแฟขนมนะฮะ
เพราะว่ารู้สึกว่า
รวยๆเฮงๆครับผม
ขนมนะฮะ
ยูทูบเบอร์เราเหนื่อยล้า
น้ำขนม
เมื่อคืนผมไม่ได้นอนสองวันเลยครับเพราะว่า
พี่หนุ่มไม่นอนเลยเหรอเมื่อคืน
สองวันครับสองวันครับ
ทางถ้ามียูทูบเบอร์หรือว่า
ผมเลยถึงกล้า
โอ้โห
พ่อค้าแม่ค้ามากินได้ครับ
หนูอะไรนิดหน่อยแล้ววะ
อ๋อครับครับ
ฟรีครับฟรีครับมี เอฟซีผู้ใหญ่ใจดีแล้ว
เมื่อคืนอ่ะ
ครับ
นี่
ตื่นมาโอ้โหรถเต็มหมดเลย
น้องมาต่อย
เพราะตีสี่ก็มีคนเต็มตรงนี้แล้วผมก็เลยไม่หลับไปนอนเลยทีนี้
มาม่า
ค่ะ
เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเขาก็ว่าจะเรียกน้ำสัก
มาต่อยเอาเอาสมุดมาให้แม่มาหน่อยมาใหม่หน่อยนี่สมุด
สักหน่อยนะ น้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาสมุดเรียนคอยดิ
เขียนไม่ออกแล้วเนี่ย
อันนี้ก็เป็น
ใจ
กาแฟ
คนลงไปก็ปึ๊กเลย
เอ็มร้อย
เราก็ลงตามจำนวนกินเนาะ
เราก็ไม่นอนทั้งคืนนะ
ทั้ง
ไม่นอนคืนกินน้ำ
ทั้งทั้งพวกหนูกินแล้วก็ทั้งพวกพี่ๆกินด้วยเนาะ
ใช่ใช่ แต่แม่ต่อยไอ้นี่สักไว้สักนิดก็ยังดี
เดี๋ยวหนูจะไปอยู่ตอนเย็น
ตอมเราเราเลือกยังไงเนี่ยน้ำ
เอาเลยพี่หยิบเลยพี่ก็เอาขวดหนึ่งสองขวดแล้วก็หิวก็เดินมาเอาใหม่
นะหยิบเลย มาม่า อ๋อครับผมนะ
ค่ะ
ก็
หิวน้ำก็เดินมาเอามาหยิบใหม่
กินได้ตลอดครับหยิบใหม่นะฮะ
ไอ้เนี่ยแม่ควรจะกินไปสักครั้งนะ
กินได้ตลอดครับ อ่าเอฟ ซี ก็บอกทางร้านนะฮะทางร้านนะฮะก็มีนี่
เย็นก่อนพี่
ครับ
ขนม นมเนย
ตรงไหน
ฝั่งนู้น
อ๋อ
แต่เราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะฮะ
ช่วงนี้กำลังเบอร์ไม่ได้นอนสองวันนะครับ
เอาปากกาขึ้นไว้ทำไม
กินข้าว แบนได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อได้นะครับโอ้โหนะฮะ บำรุงสมองครับ ขอบคุณมากนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ หนึ่งอย่าง
ร้อน
ร้อนนะฮะ
อ๋อข้าเจ็ดตู้ห้าละตอนแรกมันได้สามองศาคันเฮาเปิดดุมันละอุ่นเลยเลย
เออมันก็ร้อน เป็นเป็นไม่ไม่ไม่ได้ลงเอ็มร้อยไม่ลง โอ้โอ้
กินมาม่านะฮะ
นี่น้ำเด้อพี่พี่ยูทูบเด้อมาแม่ หยิบได้เลยเอาอะไรก็ได้
เอานมก็ได้บ่
จ้าเอานมก็ได้หิวแล้วมาเอาใหม่เด้อ
เลือกได้ครับเอาอะไรก็ได้นะฮะอะไรนี้
สองอันเด้อ
นะก็
จ้าเอามาแล้วมาที่โต๊ะเด้อ
มีทุกอย่างฮะ เอฟ ซี เลี้ยง ผู้ใหญ่ใจดีนะฮะ
นมอันนี้แหละมันจังแซ่บ
สองเนาะหนึ่งสองเนาะ
นี่ฮะ แค่นี้ฮะ
จ้า
เดี๋ยว
หิวแล้วมาใหม่นะ
แค่นี้เอาแค่นี้
ขนมนะพี่ โอเค
ครับกินข้าวไม่ลงครับ
วันนั้นนะเขาโทรหาแม่มาตอยหรือเปล่า
แม่ ขวัญใจเหรอ
เออโทรศัพท์เสียโทรแล้วไม่ได้ตั้งแต่เมื่อคืน
แกโทรหาหนูแล้วเมื่อเช้าหนูบอกไม่เป็นไรค่ะป้าโซก็
มันไม่ใช่
ไม่มีพี่ไม่มีไฟเดี๋ยวแกเอามาให้
นี่ฮะ
โทรศัพท์น่ะ
ก็ได้
โทรโทรศัพท์
แบนฮะแบน
พ่อแม่ยูกิน่ะ
ได้แบนครับกับเลกับ
ให้เราไปเปิด
เอ็มร้อย
ปลุกเราเที่ยงคืนใช่ไหมเราก็มาเขาบอกว่าให้เปิดดูเราก็เปิดดู
นะ นี่ก็ กินได้ครับกินได้ตลอดนะฮะก็ผู้ใหญ่ใจดีของ
พอเปิดดู โทรศัพท์ตื่นมาโทรศัพท์ตายห่าเลย
ช่องพ่อแม่มา
เสียงดังนะโทรติดอยู่นะแต่ว่า
ช่องมาต่อยนะฮะ ผู้ใหญ่ ก็
ไม่มีภาพไม่มีอะไร
สั่งซื้อเหมาทางร้านค่ะยูทูบเบอร์ทุกท่านที่มี
ก็จะรู้ ป้าไปอ่ะ
ใครจะกินในน้ำกินขนมกินมาม่ากินอะไรทุกอย่างก็มาเอาได้ครับมาเรียกซื้อได้นะครับผมนะ
ไปเบอร์วะ
ใจดี
ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่ใจดีของช่องมาต่อยนะ
นั่นเอาอยู่จักบาท
ของเจ้าได้ห้าร้อยอย่างนี้นะ
อ่าผมก็เป็น เอฟ ซี มาต่อยนะ
นี่กัปตันยังไม่เอาใช่ไหม
ครับผมขอบคุณมากนะครับคลิปนี้เดี๋ยวก็
นี่แหละของกัปตัน ของกัปตันห้าร้อยน่ะ
อ๋อ
จ้าจ้า
เออค่าอะไรของกัปตันน่ะให้มาให้เจ้าสร้างโค้งคนหวา
สี่นาที
จ้าแต่กัปตันนะยังไม่ได้เอาอะไรเลย
ว่าไม่เป็นไรวันนี้ก็กินของฟรีก็ไม่ต้องนั่น
เรากินของแม่น้อยก่อนเนาะ
ก็เหมือนของค่อยนะสามสี่คนค่อยต้องรับรับภาระ
อืม อันนี้ปลาซอครับ
เราก็อยาก
ปลาซอ
ไม่เป็นไรเพราะเรายอมรับภาระ
เนี่ยร้านทำใหม่
จ้า
เราไม่ได้ขายนะป้าซอ
แล้วแต่ก่อนผมก็นอนเคยนอนอยู่ที่นี่นะแต่ก่อนเคยนอนอยู่ที่นี่นะตั้งแต่
มีอะไรก็ ไออันนั้นเราแปลวมามาเบิร์นแน่ ร้านกาแฟน่ะโทรคอยมาเก็บจานก็รับเอา
พ่อแม่มาต่อยก็ให้นอนนะ
เพื่อน
มามาเมื่อคอยได้เลย
ไปแม่ต้อยส่งมามาไปลุงกีไป
อันนี้ทำร้านใหม่ซะสวยแล้วฮะ
มีมีเพิ่นจะไปส่งเอง
ลุงเกาะอยู่ เพื่อนเราส่งเองบอกโอเคไปเถอะไปเถอะ
เออแต่ว่าเพิ่นเราเอามาเพิ่น
เอาเครื่องดื่มเครื่องเถอะไปเถอะเพื่อนเด้อ
ก็บรรยากาศนะฮะ
เอาเอาเอาป้าเนี่ยเอาจะจอก
เนาะแสงแดดมากเลย
หมดแล้วมาเอาใหม่เอาเลยแม่ทั้งวันวันนี้แกบอก
ร้อนร้อน ก็บรรยากาศแสงแดดฮะตอนนี้แดดร้อนมากเลยฮะ ที่หน้าบ้านลุงพลป้าแตนผมก็ได้นอนนิดหน่อย ยังไม่ได้นอนนะฮะ
ไปเมื่อเลยตลาด
ผมก็ยังไม่นอนนะ
ไปข้อที่เลย
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับผม
ไปข้อที่โค
ก็ก็มีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆครับนักท่องเที่ยวนะ มาเรื่อยๆครับ นะครับ มาเรื่อยๆ
มาม่าสอง
ก็ชมองค์ปู่นะฮะองค์ปู่ก็รอนะฮะรอก็
เอาจอมาม่าสอง
ยังเป็นสภาพเหมือนเดิม
เอาเลยเอาเลยหมดแล้วมาใหม่มาเอาใหม่กินหมด
อยู่ที่บ้านก็มีบ่าวนุกับ
ใช่ค่ะ
ลุงเสือภาษาก็มาดูแลบ้านให้ครับตอนนี้ก็ลุง ลุงเขาไป ไปกรุงเทพครับลุงเขาไปกรุงเทพ
หิวแล้วมาใหม่
นะฮะ นะ อันนี้ช่วงนี้เวลานี้ บ่ายโมง ช่วงนี้บ่ายโมง นะฮะ อากาศยังร้อนนะฮะบรรยากาศร้อนมากเลยฮะก็ บริเวณหน้าองค์ปู่นะฮะ กินกินแบนครับแบนฮะ แบนบำรุงครับเมื่อคืนนี้ก็ดึกมากครับไลฟ์ข้ามคืนนะดึกมากก็ นะฮะ แบนฮะ บำรุงร่างกายครับ อืม อืม นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านฮะเอ่อ ลุงเขาก็ไป อ่า ไปตาม ตามหมายเรียกครับหมายเรียก ตามหมายเรียกนะฮะ ไป ฮะ
ยายเหรอ
แกไหน
ยาย
ฮะ ดูบรรยากาศนะองค์ปู่นะครับตอนนี้คลิปนี้นะ ก็ ขอเป็นกำลังใจให้ ให้ลุงพลป้าแตนด้วยนะครับก็ให้ผ่านพ้นได้ดีนะครับก็ ชีวิตชีวิตต้องสู้ครับสู้ครับ อ่า สู้นะฮะชีวิตเราต้องสู้นะฮะ มันยัง มันยังเป็น ช่วง ช่วงเริ่มเริ่มต้นนะช่วงเริ่มต้นอยู่ฮะ นะมันก็ต้องอยู่ถ้าเป็นอย่างนี้ต้องเป็นกระบวนการ อ่าอยู่ในกระบวนการของของศาลนะฮะ ก็เราก็มาดูแลบริเวณ หน้าบ้านลุง ลุงป้านะครับผมนะก็อากาศร้อนมากช่วงนี้ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงบ่ายโมงตัวนี้ กินแบรนด์บำรุงร่างกายนะแบรนด์บำรุงร่างกายนะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงเอ่อ เอ่อลงแค่นี้นะครับคลิปนี้ขอเพียงอ่าจบ ลงแค่นี้นะครับผมนะคลิปเดี๋ยวต่อดูดูคลิปต่อไปนะครับดูคลิปต่อไปนะฮะติดตามคลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้ก็ชมบรรยากาศ องค์หน้าบ้านลุงพลป้าแตนนะฮะแล้วก็ช่วงบรรยากาศองค์ปู่ปาริจิตนะฮะแล้วก็มีอ่า เอฟ ซี ใจบุญนะฮะก็มาช่วยอ่า ช่วยสั่งสั่งนุงสั่งน้ำสั่งขนมร้าน พ่อแม่มาต่อยนะฮะร้านมาต่อย นะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์มาดูยอดวิวมาดูบรรยากาศช่วง ช่วงนี้ฮะช่วง ช่วงลุงพลป้าแตนไม่อยู่นะลุงพลป้าแตนไม่อยู่ไป ไปตาม ทนายตั้มนะทนายตั้มก็พาเข้าไป มอบตัวฮะมอบตัวที่ สำนักงาน กรมตำรวจแห่งชาตินะฮะ นะครับ คลิปนี้ก็ขอลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ ดูคลิปต่อคลิปต่อไปนะครับ คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ